ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, never.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ซาต้ากันนะครับทุกคนซาต้าเนี่ยเป็น mid lane ที่ OP มากๆเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าเวล4เนี่ยมันสามารถบิน solo kill mage kill assassin kill carry ได้เลยนะครับในบินเดียวถ้าเกิดเราบินถึง5 stack หรือไม่ต้องถึง5 stack แค่4 stack ก็อาจจะตายได้แล้วนะครับในบางตัวเนาะเดี๋ยววิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะพูดไว้ในตัวเกมนะครับ มาดูในส่วนของไอเทมกันดีกว่านะครับ ไอเทมที่ผมจะออกชิ้นแรกผมจะออกเป็น Phoenix Tear ที่ผมออก Phoenix Tear เนี่ยเพราะว่าเวลามัน level up เราก็จะได้ HP แล้วก็ได้ mana นะครับถ้ามัน level up ในตอน team fight เนี่ยเราก็จะสามารถ fight ต่อได้หรือว่าจังหวะที่เราจะตายแล้วเรา level up มันก็จะช่วยยื้อชีวิตของเราไม่ให้เราตายเร็วหรือให้เรารอดได้เลยเนาะ แล้วก็ที่ผมออกมาเนี่ย คือจังหวะไหนที่ผมไม่อยากกลับบ้านผมอยากเล่นต่อแล้วเวลผม up พอดีเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องกลับบ้านผมก็สามารถเล่นต่อได้เลยก็ประมาณนี้เนาะจุดประสงค์หลักที่ผมออก Phoenix Tear แต่ Phoenix Tear เนี่ยมันเป็นไอเทม key ไหมมันไม่ได้เป็นไอเทม key นะมาแล้วแต่ชอบนะครับผมว่า ถ้าเราชอบเราก็ออกถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้นะครับไอเทมนี้ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปก็เป็นบูทเลยครับผมเป็นบูทต้านสถานะบูทกันเวทเราชนกับ mage ฝั่งตรงข้าม mage ฝั่งตรงข้ามเขามี CC เขามี stun บูทอันเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับซาต้าเนาะ แล้วชิ้นต่อมาในเกมนี้ผมจำเป็นที่จะต้องออกตัดเลือดนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเขามีมีหน้า ผมก็เลยต้องออกตัดเลือดมาเร็วหน่อยเพราะว่าจะได้ล้มเขาได้เร็วหน่อย ก็ประมาณนี้เนาะจุดประสงค์ที่เราออกตัดเลือดมาเร็วและตัดเลือดใน patch นี้มันไม่ได้เจาะเกาะเวทแล้วคือชิ้นต่อไปอ่ะผมก็เลยขึ้นเป็น damage อีกอันหนึ่งก็คือ Boomstick นะครับผม Boomstick ค่อนข้างที่จะดีกับเรานะทำให้เราเล่นในช่วงต้นเกมทำให้เรา snowball ในช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้นนะก็คือฆ่าเขาได้ไวขึ้นนั่นแหละ ชิ้นต่อมาก็ขึ้นเป็นมงกุฎเลยเพราะว่าผมต้องการ damage ที่รุนแรงแล้วก็จบ carry จบ mage จบ assassin จบ fighter จบแท้งได้อย่าง ในบินเดียวนะครับผมก็เลยออกเป็นเซตนี้ แล้วชิ้นต่อมาก็ขึ้นเป็นเจาะเวทเลยอันนี้คือเอามาฆ่า tank ฆ่า fighter ที่เขาชอบออก ทอยออกอะไรเงี้ยก็เอาได้อยู่หมัดครับผมชิ้นต่อมาเนี่ยก็ขึ้นเป็น Artist Off นะครับอันเนี้ยส่วนตัวผมชอบ Artist Off นะซาต้าเพราะว่าเราบินไปเนี่ยแล้วตอนที่เราลงมาเนี่ยแล้วเรากดแช่แข็งเพื่อนก็จะมารับเราได้เนาะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าอยากได้ damage จริงๆอ่ะออกสมุดเขียวไปเลยก็ได้ก็แรงสะใจดีนะครับ โอเคก็จะตั้งเป็นเซตนี้เนาะ มาดูในส่วนของ rune ก็จะใช้เป็นเจาะเวท 88 เลยนะครับ ก็คือ Desolate 10 Spirit 10 แล้วก็ Strength 10 นะครับ Spirit เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีสำหรับซาต้าเพราะว่ามันได้เดินเร็วแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี ก็คือเราสามารถยิงยิงยิงแล้วเราก็ติด passive ได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนความเร็วโจมตีเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ส่วนความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยก็ทำให้เราวิ่ง gank ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ rune ส่วนพลังแฝงที่ผมใช้ ผมก็จะใช้เป็น Holy Thunder นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็น Curse of Death ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมชอบ poke ชอบยิง damage จากระยะไกล Holy Thunder มันก็เลยตอบโจทย์สำหรับผมเนาะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ย ก็มันก็จะได้แจ้งเตือนสำหรับทุกคนเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นซาต้า mid lane นะครับซาต้าในตอนนี้เป็น mage ที่เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวที่มันไม่ชอบอ่ะมันก็มีน้อยอย่างเช่นอาเลเตอร์หนึ่งตัวนะที่มันไม่ชอบเพราะว่าอาเลเตอร์มันมี ท่า stun นะครับที่มันวางเป็นตะข่ายสายฟ้ายาวๆอันนั้นแหละมันทำให้ซาต้าบินยากแล้วก็ ulti อะไรเงี้ยมันก็จะกดจับสดๆไปเลยซาต้าก็ไม่สามารถบินได้นะครับ แล้วก็ คิกซี่มันก็ไม่ค่อยชอบนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเวลามันบินอยู่แล้วถ้าลงมาเนี่ยมันก็โดนคิกซี่ stun ได้เลยชัวร์ๆนะครับแต่ตัวที่ซาต้าเกลียดมากๆนั่นก็คือพวกแท้งทั้งหลายนะครับถ้าทีมฝั่งตรงข้ามมีแท้งสัก3ตัวขึ้นเนี่ยไม่ควรเล่นซาต้าหรือว่าถ้าจะเล่นได้เนี่ยทีมก็ต้อง มี damage พอสมควรที่จะล้มแท้งล้มอะไรได้ก็เล่นซาต้าได้เอาซาต้ามากดเลือดแท้งให้มันลงไปเยอะๆแล้วก็ให้เพื่อนเราจบ damage นะครับ ช็อตนี้นี่เราได้ red มาฟรีๆนะฝั่งนู้นเขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าเราเข้ามาเวทป่า mage เขาเนี่ยเดินไปล่างโอเคเขาก็เลยไม่รู้เนาะ เดี๋ยวผมจะพูดถึง skill นะครับซาต้าเนี่ยเวลามัน skill กระทบกันอย่างเงี้ยมันจะเกิด Windstorm มันจะระเบิดเป็นวงแคบๆไม่กว้างมาก ก็ทำให้เราอาศัยเคลียร์ creep ในช่วงต้นเกมได้ก่อนเวล4นะครับ ทำอย่างเงี้ยตึมๆอย่างเงี้ยก็แรงแล้วแต่เมื่อกี้เนี่ยเขาติดเกาะด้วยเขาเลยไม่โดน skill หนึ่งผมนะครับ ไม่งั้นก็ลดไปประมาณ 30-40% ก็แรงใช้ได้อยู่ ก็คือ combo มันเนี่ยก็คือ 2-1 แล้วก็ยิงอ่ะยิงคือยิง passive อ่ะเป็นเส้นตรงออกไปอ่ะอันนี้คือ combo ที่ใช้เคลียร์ creep ได้ง่ายที่สุดนะ ง่ายที่สุดแล้วก็แรงที่สุดอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ creep จะตายหมดฝูงละ แต่ผมเวล4ผมเล่นได้นะจังหวะเนี้ยถ้าเขาเข้ามาในระยะของผมอ่ะ จัดเลยครับผม2ตัวด้วยสวยเลยเอาไปคู่เลยครับผม ปับปับปับโอเคแล้วก็ยิงแล้วก็ flick ออกนะครับ โอเคเราเปิดเกมได้สวยนะเนี่ยเราคนเดียวนะครับเมื่อกี้นี้เราคนเดียวเราฆ่า2 อย่างโหดทุกคน ผมยังไม่กลับนะ เพราะว่าเหมือนเพื่อนเขาจะเล่นต่อ แล้วก็เวลผมก็จะ up นะครับผม โอเค ถ้าเวลผม up Phoenix Tear ผมเด้ง มันก็ทำให้ผมเล่นต่อได้อีกจังหวะหนึ่งเนาะ แต่ช็อตนี้ผมยังเล่นไม่ได้นะ ผมต้องรอ skill 2ก่อนแล้วค่อยกลับไปเล่นนะ แต่ในนี้เพื่อนตายแล้วทุกคน โอเค โอเค ผมเล่นไม่ได้ละ เดี๋ยวผมจะกดไอ้ recovery นะ แล้วเดี๋ยวเวลก็จะ up แล้วเดี๋ยว เลือดหลังป้อมไม่มี โอเค ไม่เป็นไร มีพอดี โห สวยครับผม timing creep จะชนนะครับ โอเค เรายังไม่กลับนะ เดี๋ยวเวลเราจะ up ละ ฟาร์ม wave นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราอาจจะเดินล่างเนาะ เนี่ย เราเคลียร์ได้ก่อน ดูดิ เขาทำอะไรผมไม่ได้ ตอนนี้ผมมี ulti อีกแล้วเนี่ย ผมสามารถฆ่าเขาได้อีกแล้วนะ ไฮยาเตะอยู่ล่างนะครับ ได้ไหม โอเค แอบแอบหน่อย แอบแอบหน่อย ตาซี่เข้านู่นนะครับ ผมดูให้เพื่อนอยู่นะตอนนี้ไฮยาเตะอาจจะเห็นผมแล้วนะเมื่อกี้นี้ น่าจะออร่าขึ้นนะ นั่นไง โอเคครับ โอ้โห ฝังอย่างงามครับผม หามุม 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 skill 3ตัว ปัง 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 สไลด์ทีนึงโห โดน stun ว่ะทุกคน โอเค ได้อยู่ สวยครับ จัดไป ดาซี่ ยังไงเดี๋ยวเรา โอ้โห มีเพื่อนเราโดนดึงไป1คน ได้ไหม โอเค เท่านี้ก็ถือว่าเราคุ้มมากๆละ เดี๋ยวเว้ยผม up ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรียกผมเด้งอย่างเงี้ย โอเค ไม่มี blue นะครับ ผมจะเดินมาเช็ค blue นะ จังหวะเมื่อกี้ เอาเพื่อนเราไปแล้ว โดนส่งกลับบ้านไปแล้วเหรอ เดี๋ยวผมจะพูดถึงการทำ combo ซาต้าคร่าวๆนะครับ ก็ไม่คร่าวๆหรอก มันคือ combo ที่ใช้งานได้จริง ก็คือ 2-1 ulti แล้วก็กดตีไปด้วยนะครับ แต่พยายามสไลด์ไปหาเขานะครับ ไปเหยียบเขาด้วยนะ ulti เราจะได้ไม่พลาด มันค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ แต่เราต้องฝึกทำบ่อยๆช็อตนี้ผมดักได้1ตัว เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวแข็งกับเรา ตัวแข็งกับเรา เมื่อกี้เนี่ยผมยังไม่ขึ้นบินดูเลือดเขาลดดิ โคตรแรงอ่ะ บิน5 stack อ่ะ เหยียบ5ก็คือเหยียบ3ที เหยียบ3ทีเลย เหยียบ5ทีดิ โอเคครับ คือตอนที่มันบินชนอ่ะ มันทำ damage ด้วยนะ มันก็เลยแรงนะ บางทีถ้าเราเกมนำจะจัดของเขาเยอะจัดอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องขึ้นบินเลยนะ เขาตายก่อนเราขึ้นบิน เรียบร้อย ตัวนี้ตายอีกแล้ว โอ้โห โดนผมโคตรแรง คือการที่ทำให้ skill 1กับ skill 2มันกระทบกันแล้วมันโดน creep แป๊บหนึ่งนะ ผมขอจัดก่อน โอเค เนี่ย เราพยายามบินตามหักแบบเขาไปเดินไปไหนเราก็หักเลี้ยวตามเขาไปนะ เพื่อทำให้เราบินไม่พลาดนะครับ มันก็ต้องฝึกอะถ้าเราฝึกได้มันก็จะทำให้เราช่ำนะครับผม เขาเอาบูเราไปวะทุกคน โอเค อย่างนี้ผมเล่นล่างได้อยู่นะ ได้ไหม ดึงละ สวย ผมบินฟรีละช็อตนี้ โอ้โห มัน flick ขวาว่ะทุกคน เล่นหน่อยอีกนิดนึง skill หนึ่งไป โอเค สวยเพื่อน โอเค เราแลกใครปะ เอนโซเราตายว่ะทุกคน <laughs> ได้ป้อมอยู่มั้ง โอเค อันนี้เป็นการที่ผมใช้ 2-1 กระทบกันเพื่อทำให้ติด passive ไปนะ passive คือยิงไปเส้นตรง แบบที่ผมบอกนะ ยิงเป็นเวทด้วย ผมไม่น่าจะช่วยเพื่อนผมได้ว่ะทุกคน ลาก่อนนะเพื่อน ผมมี ulti ตอนนี้ผมน่าจะฆ่าได้1คนเดี๋ยวผมรอแถวนี้แหละ คือเขาน่าจะหิวป้อมล่าง อาจจะฆ่าไฮยาเตะได้หรืออาจจะฆ่ามีน่าได้มี อาจจะฆ่าใครได้สักคน ที่มาตรงเนี้ย โอเค ไฮยาเตะมาทุกคน น่าจะไม่รอด เข้าระยะผมดิ เรียบร้อยครับผมบินครับ บินครับ บินครับ ตายก่อนขึ้นบินครับผม <laughs> ไม่ต้องขึ้น ตายก่อนไปเลย โอเค เรากลับกลางนะครับ สังเกตนะครับ เกมนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ เพราะว่าผมมี Phoenix Tear เวล up ผมได้เลือด เวล up ผมได้เลือด แล้วเกมผมนำไง เวลผมเลย up ไวหน่อย บูไม่มีแต่ผมดักดาซี่นะ โอเค จัดเข้าไปครับผม1ชุด จัดให้1 combo ครับผมล่วง <laughs> โคตรง่ายทุกคน คือเลือดเต็มๆก็ตายอ่ะ คิดดูดิ มันแรงเวอร์ มันแรงจัด เอายังไง 2-1 เข้าไป อุ้ย โดนแช่ โอเค เพื่อนล้าง สวย โอเคครับ โอเค skill ไป คือ ulti เรามาอีกแล้ว เราพยายามหาเล่นทุกครั้งที่เรามี ulti นะครับ ulti มาหาเล่น ulti มาหาเล่น เพื่อจะทำให้มัน snowball นะเกม เพราะว่าเกมนี้เรานำเยอะมากเลย เราอย่าไปเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มเยอะนะครับ เราหาทำเกมหาอะไรเลย เราเป็น mage แล้วเราแรงได้ไงตัวเราอะโอเค เคลียร์บน ป้อมบนนี่อาจจะได้สักนิดหน่อยปะ damage มีหน้า skill ไปหมดแล้วเนาะ โอ้โห เตียวเทียมมันแช่ช็อตนี้ผมเลยบินไม่ได้เลย โอเค บิน2ไป ปัก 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 โอเค 5 stack ครับผม สวย เอ๊ะ มันจะดึงผมว่า โอเค เพื่อนเราล้างสวยอยู่ อุ้ย มันยังไม่ดึงนี่ มันเกี่ยวเหรอเมื่อกี้นี้ ฝั่งว่าวไปแล้วนะ ได้ป้อมบนแล้วอะ ยังเล่น ยังสามารถจบได้เหรอ ผมมีบินนะ อาจจะจบได้นะทุกคน มันไม่เข้าระยะบินผมว่ะ มาหลอดไล่ไป ตาที่เข้ามา จัดเลยครับ ปัก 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 เรียบร้อย ตายก่อนขึ้นบินครับผม ยิงสาวเพื่อ สาวป้อมมาเลยเพื่อน อุ๊ย โดดไป โอ้โห มัน เพื่อนเราไม่ได้ยิงป้อมนะ โอ้โห ได้ยิงป้อมจบแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ฮายาเตะลำ โอ้โห ต้องถอยแล้วมั้ง มาดิ มาดิ ถอยอะไรอะ คำว่าถอยไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของผม <laughs> แต่จังหวะนี้ต้องถอย วาร์ปก่อน ไปเติมเพื่อนนะครับ โอเค ตาย ไม่ได้ทำอะไรเลยผม เพื่อนยิงตายก่อน ยังไง จบล่างได้ไหม จบบ้านได้ไหม <laughs> จังหวะขึ้นบ้านนี่ต้องบินดีๆนะครับ บินเข้าไปนี่ถ้าไปโดนจงโดนจับนี่ตายคาป้อมนะ ผมบอกไว้ก่อน พยายามเข้าไปแล้วบินให้ได้อะถ้าบินไม่ได้นี่เจ็บตัวครับ ตัวมันก็ได้ดีนะ ตอนที่เราบินเข้าไปใช่ปะพอเราบินขึ้นเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับตัวเราถอยหลังออกมาจากป้อมนะครับ ไม่ได้บินเสร็จแล้วสาดปีกแล้วก็เข้ายาวเลยนะ มันจะออกไม่ได้นะจังหวะนั้นนะ เพื่อนเราเข้าไปแล้วว่ะ คีปไม่มีด้วยดิ ยังไงวะเนี่ย ผมก็ต้องตามนะครับ โอเค สาดเข้าไป สาดเข้าไป สาดขนเข้าไป เราออกได้ไหม ออกไม่ได้ดิเพื่อน <laughs> โอเค ได้กลางอยู่ สวย ข้างล่างนี่ได้ไหม ผมจะบินได้แล้วนะ ผมจะบินได้แล้วนะ ผมจะอย่าดึงผมนะ อย่ามาดึงผมนะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน เรากดดันหน้าป้อมไปก่อนนะ จังหวะนี้ เดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราเก็บปูก่อน เราอาจจะฆ่าเมดฆ่าดาซี่ แล้วก็ฆ่าแอดเอ้ย ไม่ใช่ดีฆ่า carry ได้นะ ถ้าเขาเดินหลงๆมาคนเดียว แต่จังหวะนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้ ขอบูแล้วกัน โอเค สวย ต่อให้ผมมี Staff of Noon ผมก็คิดว่าไม่น่าจะฆ่าแทงเขาลงได้นะ เขาน่าจะเลือดเหลือประมาณ 20-30% ได้เลยอะ เพราะว่าผมไม่ได้บินแรงขนาดนั้นอะแต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะสามารถฆ่าได้นะ ต้องใช้ skill 2 skill 1ต่อเลือดเขาก่อนอะแล้วค่อยบินนะครับ โอเค เพื่อนเราต้องการเอา dark ว่ะ ผมก็จะ skill โซนให้เพื่อนนะ ถ้าเขาเข้ามา เนี่ย เราสามารถ skill ไล่ได้นะ mage อะมันเป็นตัวโซนที่ดีอยู่นะครับ เพราะว่า skill มันแรงไง skill มันไกล เวลาเขาเข้ามาในระยะเรา เราก็สาด skill ตอนนี้ข้างบนมีบวก ข้างล่างมีบวก ผมไปไหนดีวะทุกคน ผมไปล่างดีกว่า ข้างล่างเรามี carry ไปครับ ดิ โอ้โห flick ออก อุ้ย flick ไม่ทัน โอ้โห flick แล้ว โอ้ ผมไปกด skill 2ด้วยไง มันเลย flick ไม่ออกเมื่อกี้เนี่ย พลาดจัด แต่ว่าเพื่อนเราน่าจะจบบ้านได้นะ เพราะว่าเขามีแค่วันเดอร์ตัวเดียวนะครับ ไม่น่าจะเป็นเกมที่ยากเนาะ ยังไงวันเดอร์ซุกอยู่ในบ้านนะเพื่อน โอเค สำหรับแนวทางการเล่นซาต้า mid lane ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรอีกเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม